ที่มานี่คือจะมาสอบเข้าหน่วย HLB ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วผมต้องทำยังไงเหรอครับเนี่ย
ง่ายๆที่จริงจะมาสอบก็ไปนั่งตรงนั้นได้เลยนะมันก็ ดูสกปรกนิดนึง แล้วก็ก่อนที่จะสอบขอบัตรประจำตัวก็มาตั้งที่โต๊ะฉันด้วยแล้วกันนะ
คุณครับคุณผมเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ ผมเสร็จแล้วผมสอบเสร็จแล้วเนี่ยแป๊บเดียวผมสอบเสร็จแล้วเนี่ย มึงชื่ออะไรวะเนี่ยกูลืม
เออรู้แล้วรู้แล้ว